ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงกว่าๆ แม่พรไม่ได้ออกกำลังกายวันนี้ วันเสาร์ เสาร์อาทิตย์ก็จะหยุดพักผ่อน วันละสี่สิบห้าสิบนาทีนี่เหนื่อยทั้งวันด้วยสุขภาพเรา ยังไม่ค่อยแข็งแรงดี เดี๋ยวแม่พรจะมาเล่าให้ฟัง หลังจากที่ แม่พรให้เคมีบำบัดครบ สิบหกครั้ง ไปเรียบร้อยครบหนึ่งเดือนแล้ว หลังจากนั้นหมอเขาก็จะนัด นัดไปตรวจเลือด ตรวจสุขภาพทุกๆสองอาทิตย์ แล้วก็จะได้ยา ได้ยามากินสิบปี แล้วก็หนึ่งปี กิน กินยายาวๆไปเลย แล้วก็ วันที่ห้า หมอก็จะไป หมอเขาก็จะนัดตรวจ สุขภาพ สุขภาพของกระดูก แล้วก็ทุกๆหกเดือนก็จะต้องฉีด แคลเซียม ฉีดยาบำรุงกระดูก เพราะว่าผลจากการให้เคมีบำบัดเนาะ ทำให้กระดูกเราไม่ค่อยแข็งแรง เดี๋ยวเราก็อายุมากแล้ว มันก็จะหกสิบแล้ว อ่า ที่แม่พรออกกำลังกาย ก็เพราะว่า ถ้าไม่ทำอ่ะ หมอเขาจะบังคับให้ไปออกที่โรงพยาบาล อาทิตย์ละสามวัน แม่พรไม่ค่อยสะดวก ที่พ่อบ้านจะไปส่ง แกก็ไม่ค่อยสบาย แม่พรก็เลยเลือกที่จะทำเอง โกหกไม่ได้ เพราะว่าหมอเขาตรวจสุขภาพเรา ตรวจระบบหัวใจเรา หมอเขาก็จะรู้ทันทีเลยว่า เราทำจริงไม่จริง อ่า วันที่ หนึ่งเมษา หมอเขาก็ จะนัด ตรวจ โอ้ ไม่ใช่ <laughs> นัดผ่าตัด นัดผ่าตัดอีก ผ่า ผ่าตัด อืม รังไข่ ผ่าตัดรังไข่ออกทั้งสองข้างเลย เพราะว่าเดี๋ยว หมอเขากลัวว่าจะมีปัญหา ก็เลยต้องตัดทิ้งซะ ให้มันหมดปัญหาไปเลย แม่พรก็ มีมาเท่านี้แหละเนาะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร แม่พรก็เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง แดดออกแล้ว เสียงเขาก่อสร้าง กล้ากลับบ้านเถอะ ไป